เข้าใจหรือยังไอ้เด็กบ้า เร็วไป100 ปีที่แกจะมาชี้นำออกคำสั่งกับฉัน
จะไม่มีใครหยุดมันได้อีกแล้วนะ ยุคแห่งความคลุ้มคลั่ง
มีอะไรต้องกลัว เพราะฉัน คือหนวดขาวยังไง
ไอ้ผมแดงนั่น มันจะทำอะไรพ่อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่ผู้ชายที่จะทำเรื่องบ้าๆแบบนั้นหรอก
แต่ว่าถ้าทางการเจรจาจะล้มเหลวนะ ดูท้องฟ้าสิ ไม่สิท้องฟ้าแยกออก